สวัสดีครับ อยู่กับผม Coconut Station คนรักรถไฟนะครับ วันนี้เราก็จะมาชมบรรยากาศภายในสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในสถานีนะครับ บรรยากาศสถานีปัจจุบันนี้ก็ดูเงียบเหงานะครับ เพราะว่าขบวนรถไฟทางไกลย้ายไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีริ้วขบวนกรุงเทพฉะเชิงเทราจอดอยู่นะครับ แต่มีขบวนรถออกมาอีกหนึ่งขบวนนะ ไม่รู้ขบวนอะไร ที่ ที่นี่ก็ยังมีขบวนรถเข้าออกอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นพวกรถธรรมดารถชานเมืองแล้วก็รถนำเที่ยวนะ อย่างคีฮะหนึ่งแปดสามที่ผมเพิ่งถ่ายไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันต่อเลยนะครับ เราเปลี่ยนมุมมาถ่ายฝั่งนี้กันนะ มีริ้วขบวนรถจอดอยู่เพียบเลยนะ ฝั่งนู้นก็มีรถดีเซลรางนะ ด้านหน้าก็จะมีรถบนทปนะ แล้วก็มีรถจัดเฉพาะด้วยนะ ด้านหน้าก็จะมีรถเสบียง เดี๋ยวเราไปถ่ายด้านหน้าตรงนี้กันนะว่ามีริ้วขบวนอะไรนะ มีริ้วเข้ามาจอดรอนะ เป็นริ้วขบวนกรุงเทพหัวหินนะครับ
โปรดทราบ ขณะนี้ขบวนรถชานเมืองขบวนที่ สามเจ็ดสอง จากปราจีนบุรีกำลังจะเข้าถึงสถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ห้าค่ะ
เป็นริ้วขบวนสองหกหนึ่งนะครับ
ขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามเจ็ดสองจากปราจีนบุรีกำลังจะเข้าถึงสถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ห้าขอบคุณค่ะ
โอ้ริ้วยาวไปนู่นเลยนะครับ มีรถจาก จี อี เอ เข้ามานะ จะมาพ่วงกับขบวนตรงนี้นะครับ ด้านหน้าเรา ไม่ใช่สองหกหนึ่งนะครับ แต่จะไปพ่วงกับรถเสบียงตรงนั้นนะครับเรามาเก็บบรรยากาศไว้เป็นความทรงจำนะครับ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ รถจาก จี อี เอ เข้ามาแล้วนะครับ เป็น จี อี เอ สี่ห้าห้าแปด ครับ จี อี เอ หน้าเหลืองมาเลยนะครับ เหมือนจะเข้ามาต่อขบวนนะ เหมือนจะลากริ้วขบวนออกไปนะครับ มีรถเข้ามาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ ทำขบวนโดย จี เอ สี่ห้าสามหนึ่ง นะครับ ป้ายอะไรมองไม่ชัดนะ อ๋อ เป็นรถแก่งคอยกรุงเทพนะครับ เมื่อกี้มุมมันไกลไปนิดนึงนะครับ โอ้โห ขบวนนี้ใช้รถจักรอัลสตอมทำขบวนนะครับ เปิดไฟจ้ามาเลยนะครับ อาสตอมสี่สี่หนึ่งห้าครับ โอ้โหดุดันไม่เกรงใจใครครับโอ้ เป็นรถปาจีนบุรีกรุงเทพนะครับสามเจ็ดสอง โอ้ตู้ควีนแลนด์มาเยอะเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยรถบชสหนึ่งสามเจ็ดสองนะ ได้ยินเสียงเหมือนมีรถจักรสับเปลี่ยนเข้ามา มาจริงๆด้วยนะ มีรถบชสเปล่าหนึ่งคันแล้วก็มีรถ จี เค สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับตำนานรถจักรผีสิงนะครับ โอ้โหดู โอ้ย เหมือนจะลากขบวนนี้ออกไปนะครับ โอ้โห ดุดันไม่เกรงใจใครแล้วโอ้ ขบวนนี้ก็ถูกลากออกไปแล้วนะ เช้านี้มากันสองขบวนเลยนะแล้วก็มีริ้วสองหกหนึ่งให้ถ่ายอีกนะ แต่ว่าก็จะไม่เยอะเท่ากับเมื่อก่อนแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว สำหรับการชมบรรยากาศที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Coconut Station คนรักรถไฟนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ